สวัสดีนะครับ วันนี้ผมนั้นจะมาเล่นเกม ปลูกสวนผักแล้วผมขออนุญาตปิดเสียง เพราะกลัวติดลิขสิทธิ์
แต่ไม่ผมเปิดนะครับ
ไป ไป ลุยเลย เปิดมาก็เก็บเลย จังหวะนี้ เยอะๆ มีสวนน่ะ วันนี้ผมจะมานั้นอัปเดตความคืบหน้า ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าผมเล่นไปเรื่อยๆ ไม่บอกเลย ผมต้อง ให้ได้แบบเยอะมากที่สุด
ตอนนี้ก็สวนนี้เราเต็มหมดแล้วสวนแบบ สวนแอปเปิลเต็มหมดแล้วสวนนี้ก็ได้อยู่นะ ต่อไปจะเป็นที่กระบองเพชร
กระบองเพชรผมบอกเลยขายได้ดีที่สุดแล้ว ตอนนี้เราต้องการเงินมากเพื่อไปอัปเกรด แล้วก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมผมนั้นปลูกสตรอเบอรี่แล้วมันมีอันใหญ่เกิดอ่ะเต็มแล้วไปขายเลย เอาไง 20,000ได้ตอนนี้เราจะมีอยู่50,000กว่า สต็อกมีอะไรบ้าง อืม ก็มีอะไร โอเคถ้างั้นผมนั้นจะฟาร์มเงิน ให้แบบได้เยอะที่สุดเลยเพราะว่าต้องการเงิน <coughs> ต้องการเงินอย่างมากเลยขอโทษด้วยนะ
ขอโทษที่ไอ
เก็บ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็มากแค่เก็บไปเรื่อยๆ อะไรวะ สุด
ไม่มีอะไรหรอกมันเป็นคิว
โคตรเยอะสตรอเบอรี่
ผมไม่ได้เล่นโปร ที่แบบมันเก็บไว้แบบนี้ผม
เฮ้ยอันใหญ่อะเฮ้ยอันใหญ่
ไอ้ที่ผมเก็บแบบเร็วแบบเร็วมากอ่ะ
อุ้ยอันใหญ่ด้วย
อ๋อนี่เอาโคตรใหญ่ครับทุกคน โอ้โหใหญ่ชิบหายเลย ตัวเดียว
เก็บ อุ้ย อันใหญ่
นี่ผมลองเก็บอันนี้ก่อนผมเก็บเอาไว้แล้วก็คนผมจะเก็บไว้ นี่ครับใหญ่โค่
นี
ตรเลยต่อไปจะเป็นส่วนที่ ดู
เปิ้ล
นี่ครับใหญ่ไหม
ถ้าเสียงหมาผมเห่านะก็ไม่ ขอโทษด้วยนะครับเพราะหมามันชอบเป็นอย่างนี้ชอบเห่า ไม่อ้วนเลย ต้นอะไรวะ เราจะได้ตอนเองหัน
โอเคผมก็จะมาไป
จะมาดูราคาของมันว่านั้นจะได้เท่าไหร่ อันแรกเลยสตรอเบอรี่อันนั้นแอปเปิล เช็คดูราคาอุ้ย 5,000
5,000 บาท
ผมเหลือไอ้ค่ะ
มีเพื่อนเข้ามาครับ
แล้วก็อุ้ยอันนี้แค่เนี้ย ก็ขายไปเลย โอ้แสดงว่าแอปเปิลน่าจะขายได้ราคาดีสุดแล้ว
เก็บต่อครับ
เก็บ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  เก็บไปเรื่อยๆไม่มีอะไรมาก
เดี๋ยวผมขอตัดไปที่ ได้เงิน100,000ครับ
เอาละครับแล้วตอนนี้ผมก็มีอยู่ 145,000 บาทแล้ว เพราะว่าตอนนั้นผมเก็บไปเรื่อยๆแล้วมันได้เยอะกว่าเดิมก็เลย
เพราะว่ามันบวก 10% หมายถึงการขายนะครับบวก 10% ต่อไปเราก็เป็นซื้อที่ รดน้ำ
ใช่ ไป มันไม่มีที่ว้าไปเลยไปช้า เดี๋ยวดูภารกิจก่อนภารกิจคืออะไร แต่ดูภารกิจก่อนนะว่าภารกิจคืออะไร
หน่อย
ได้แล้ว
ทำไมกดไม่ได้วะ
มันน่าจะภารกิจเสร็จแล้วแต่ว่ามันน่าจะรับให้เองมั้ง
รับให้เองหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
ต้องรอนี้เติมสต็อกเดี๋ยวเราไปเก็บนั้นเพิ่ม
เอานี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ
โอเค ไปดูก่อนว่ามีของไก่หรืออะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีก็ว่าไป แล้วเราก็จะมาเก็บอันนี้ แล้วก็เก็บทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ เก็บทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้หายไปไหน
เก็บ
โอเคเก็บไปแล้ว
แอปเปิลทอง
แอปเปิลทอง
แอปเปิลทอง ไมโครวอปส์
ใช่ก็ไมครับนั่นแหละเพราะว่าเกมนี้ขอบคุณครับเกมนี้ก็สี่เหลี่ยมเหมือนไหมครับ โอ้ no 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 โอ้ my god
เก็บเลย
แค่ตรงนี้อีกตรงนี้ก็จะ
ต้นมะพร้าวอันนั้นมันงอกยากมากเลย โคตรนาน
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว28อันนี้โอ้โห
น้อยมากมาก
ส่วนนี้ก็ปลูกไว้นะ ถ้าผมเปิดเพลงในนี้มันจะติดลิขสิทธิ์
ยังมันไม่กล้าเปิดเลย ดูซิจะได้สักเท่าไหร่อู้
โอเคแล้วก็ว่าไปทางนี้
ไป มีเงินอยู่160,000ซื้ออะไรได้บ้างอะ
ซื้อขนม กินขนมก่อนนะครับกินขนมเห็นขนม
ว้าว
มันใช้ได้แค่3 ครั้ง <coughs> หรือเปล่าใช้ได้5 ครั้ง
ซื้อนี่ดีกว่าแต่ถึงแม้จะแพง
ใช่ใช่ใช่ โอเค จะปลูกอะไรดีเนาะจะเอาแต่นี้เพราะว่ามะพร้าวผมไม่เคยเห็นได้เลยใช่ไหม มันจะปลูกแต่นี้นะ
สอง
แต่ก็อยากลดนี่บ้าง
มันทำให้ ปลูกเยอะๆเลย โอ้ ปลูกให้หมด รดน้ำให้หมด
เฮ้ยเพิ่มเป็น31อย่างนี้ต้องลองปีน เก็บไปเรื่อยๆอย่าไปคงอย่าไปเครียด
ชัดดัง
โอ้
อยากเล่นให้
น่าแหละจะผมคือว่าน่าเข้าใจ
น่าจะมีต่อ EP 2นะครับทุกคน
มีต่อ EP 2แน่ๆ
เพราะตอนนี้ผมก็เริ่มเหนื่อยแล้ว เกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากก็นั้นทำวนเวียนไปเก็บผักหรือไม่ก็ปลูก เก็บแล้วก็ไปแลกเงิน
แล้วก็อัปเกรด
แล้ว มีอะไรเนี่ยแต่ว่ายังเล่นอ่ะ
เพราะว่ามันโคตรสนุก ตอนจบเดี๋ยวผมจะทำอะไรบางอย่าง ตอนจบจะทำอะไรบางอย่าง ตอนจบผมจะทำอะไรบางอย่างแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะบอกให้ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จบแล้ว เดี๋ยวจะบอกอะไรเราไปดูที่สุด แล้วก็ ผมจะใช้เงินทั้งหมด แบบจะซื้อแต่ไอ้ที่รดน้ำเลย ใช้ทั้งหมดเลยอ่ะ
ทำไปเพื่อ
ใช่ ทำไปเพื่ออะไร ก็เพื่อจะได้มะพร้าว นั่นแหละ โอเคไหม โอเค เราจะใช้เงินทั้งหมด โอ้ my god โอ้ไม่นะ มันหมดสต็อก แต่มันเปลี่ยนสต็อก แกซื้อ2อันเลย 2 โอเค ต่อไปก็ไปดูสต็อกตรงนี้ แล้วก็ไปดูกันมีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อนี่คืออะไรนี่ คืออะไรอ่ะ
ซื้อมาก่อน
โอเค ซื้อ1อันพอ แล้วก็เอา ปลูกผักสวนครัวแล้วก็ต้นไม้ยืนต้น โอเคผมจะปลูกแต่อันนี้เลยเพราะว่าผมอยาก ปีนต้นไม้ ตรงนี้ พออย่าเพิ่ง โอเค เนาะก็อยากรู้แหละว่าตรงนี้มันคือ อยู่ไหนเนี่ยไม่นะหาย แล้วก็ 33% แต่ไม่เป็นไร โอเค เหลืออีก2เสียงอะไรอ่ะ
นั่นแหละ
3แค่นี้สิ
ข้างหลัง
เริ่มโต
ข้างหลัง
ฮะ
แล้วลองดิ ไม่ได้
น่าจะไม่ได้
สูงเกิน
โอ้
ไป
ปลูกหนึ่งครั้ง โอเค
เอาละแล้วทีนี้ผมก็ได้เกมนี้จะได้จบลงไปแล้ว แล้วขอ จบไปด้วยเสียงนี้ บ๊ายบาย